โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม P ในค่ายของ PG นะท่านผู้ชมเป็นเกมดินน้ำลมไฟเหมือนที่เราเล่น FIV ในคอมนะ ทุน 1240 เลขสวยนะวันนี้ท่านผู้ชมแอดไม่เคยเล่นอยู่ในค่ายของ PG นะเห็นเกมมันน่าเล่นดีอะเลยอยากลองมาซ้ำกลับมาหน่อยไม่ใช่ซ้ำเลยเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกเนาะโอเค ขอจัดแบบเปิดๆสวยๆเลยนะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของข้าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อานุยวันนี้ก็ไม่อยู่กับช่องมันต้องโดนไม่ใช่ไม่โดนนะ <laughs> 2ฟรีเกมเหรอ เบ็ด5เดี๋ยวมันได้เจอ เอาไว้ไง ขอดอกแบบตุบๆสักหน่อยดิ ไม่เคยเล่นมันอาจมีสิทธิ์มันอาจมีลุ้นว่ามันจะจ่ายหนักให้เรานะหรือเปล่านะหรือเปล่า ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันข้าเอาที่แบบสังเกตนะ ถ้าเราไม่เคยเล่นเกมไหนอ่ะเข้าเกมนั้นใหม่ๆอ่ะมันจะแตกดีไง แต่ตอนนี้ข้าก็ไม่รู้ ว่ามันจะจ่ายตามที่ข้าคิดหรือเปล่า หรือมันจะทิ้งเราไว้ไม่ให้กำไรอยู่ที่เดิม ข้าก็เปิดเลยแบบสวยๆเบ็ด5นี่แหละ ความหวัง มา12รอบหมุน4 scatter ชึบชึบ ดอกนี้มันบอกว่าเงียบไปก่อนดอกนี้มันให้แบบแค่นี้ไปก่อน จะมีหน้าแพงๆหรือเปล่าเรามาลุ้นกันเลยนะ โอเค ไหลมาพวก เต็มเต็ม อุ้ยเอเต็มเต็มว่ะ แต่ใจเบาไปหรือเปล่าแค่นี้เนี่ย ข้าว่าเบาอยู่นะ ถึงจะบิ๊กวินก็เหอะเราซื้อไปตั้ง37อ่ะ นึกว่ามันจะจ่ายแบบแพงๆแบบแพงจริงๆแบบว่ากินเต็มกราฟแล้วได้มา1,000 กว่าเนี่ย ถ้าได้แบบนี้ยังถือว่าแพง เงียบกริบ โอเค236ขาดทุนไปหน่อยนึงอ่ะ ด้านนอกรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าเล่นนะ มันไหลแบบเหมือนมันจะจ่ายยากอะ ไม่รู้ดิข้ามีความรู้สึก มา เบ็ด6 405สับราไปเลยเพื่อน12รอบหมุนมา ดอกนี่ต้องมีกำไรบ้างแล้วแหละไม่ใช่ว่าดูดอย่างเดียวอะ ถ้าเองมีใจเองก็แจกข้ามา ถ้าเองไม่มีเองก็อยู่ตรงนั้นแหละ เอาหน่อยนะเพื่อน อุ๊ย วายคู่ คูณ12 600 อุ้ย หน้าสีไฟ นึกว่าไฟจะเข้า โอ้โห เมื่อกี้ไม่มีกำไร ค่าตื่นเลยอ่ะ ใช่ดอกเมื่อกี้แต่เสียดายไฟเกือบเข้านะ ดอกนี้น้ำไหลนะ ไฟ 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 อยากได้ไฟ2ช่องเองเพื่อน ไฟ ไฟช่องที่2 ไฟ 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 ลงช่อง3ทำไมวะ ฮะ เอ็งท้าข้าเหรอ เอ็งท้าข้าเหรอ ลูกบอลไฟ ไหลปุย น้ำคู่ไม่ลง ลงแต่ใบ ลงแต่เม็ดน้ำ ตัวไม่ลงนะ รูปแบบ คิง วายก็ไม่ได้ใช้ โอเค ได้มา1,000กว่า ขึ้นมา1,600คงได้ลองแค่ฟรีเกมอ่ะ พอดีกว่าแล้วคุณผู้ชม โอเค จัดไป